นี่คือที่ที่ผมอยู่ ใช่แล้ว ที่เอลดาเรีย ผมอยู่กับแม่2 คนพ่อผมตายตอนที่ผมอายุ5 ขวบ แม่ผมบอกว่าผมชอบเล่นดาบตั้งแต่ไหนแต่ไร ก็ไม่แปลก Assassin ไอเรื่องทหารน่ะเขาเปิดรับสมัครหรือยังอ่ะฮะ
ฮะนี่เจ้ายังไม่รู้เหรอเขาเปิดแล้วนะ
เอาแล้วทำไมแกไม่บอกฉันเล่าปล่อยให้ฉันลอยนั่นแหละเฮ้ย
ไอ้ ก็แกมัวแต่ฝึกอยู่นั่นแหละไอ้
เมื่อกี้เพื่อนผมเองมันชื่อ Assassin ที่จริงมันไม่ได้ชื่อ Assassin หรอกที่ผมเรียกมันว่า Assassin ก็เพราะว่ามันอยากเป็น Assassin พอๆกับผมที่อยากเป็นทหารนั่นแหละ เป็นทหารต้องการเงิน ไม่ต้องไปบอกแม่ซะแล้วเฮ้ย สวัสดีครับเฮ้ยรีบ
วิ่งไปผ่านไปเลย
ตกปลาสนุกไหมครับ
ไม่ได้สักตัวเลยโถ่
วันนี้ร่าเริงร่าเริง ไปแล้ว บอกแม่บอกแม่ เซอร์ไพรส์แม่ก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน แม่ครับ
กลับมาแล้วเหรอลูก แม่อยากจะคุยกับเราสักหน่อยนะเบรฟ
คือแม่ครับ
คือเราเน่ะ
แม่ฟังผมก่อนนะฮะแม่คือมีข่าวดีมาบอกครับแม่ทางการเขารับสมัครทหารแล้วนะครับแม่เขารับสมัครทหารแล้วแต่ต้องการเงิน
พ่อได้แล้วเบรฟบ้านเราไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอก ดูสิ แม่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำ ตั้งแต่พ่อแกตายไปไม่เคยให้อะไรกับเราเลย
แม่หยุดพูดถึงพ่อแบบนั้นได้แล้ว ผมแม่นั่นแหละ แม่ไม่ยอมทำงานหาเงินเยอะๆเพราะแม่เลิกพูดถึงพ่อแบบนั้นได้แล้ว
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ ฉันเป็นแม่ของแก
ทำไม
เพราะพ่อแกนั่นแหละที่ทำตัวงี่เง่า
พ่อไม่ใช่คนแบบนั้น พ่อไม่ใช่คนแบบนั้น
เบรฟ เบรฟกลับมานี่นะลูกเบรฟ เบรฟ เบรฟ แม่ขอโทษลูก คุณคะ ฉันจะทำยังไงดี คุณคะ ดอกไม้ไหมคะ
แมวแมวแมว
ดอกไม้ไหม ไม่เอาไม่เอา ดอกไม้ไหม
แมว
สนใจดอกไม้ไหมคะ
ไม่แมวแมว
ดอกไม้ค่ะ
แมวเว้ย พ่อไม่ใช่คนแบบนั้น พ่อไม่
ทหารทุกท่านไม่ใช่สิ ยังไม่ใช่ทหารก็สวัสดีทุกท่านด้วยที่มาเดี๋ยวถามก่อนมีใครบ้างที่ลงแข่งฮะ
มีอยู่ 4-5 คนครับท่าน คนแรกเขาชื่อว่า Brave White ครับคนที่สองเขาชื่อ Assassin ครับท่านคนที่สามชื่อDraft
ฮะเดี๋ยว Brave White เหรอ เอ้ย หรือว่า
มีอะไรเหรอครับท่านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
เอ้ยเปล่าไม่มีหรอก Brave White หรือว่า นี่คือลูกชายของเขา ไหนขอดูฝีมือหน่อยสิ
ไม่น่าเชื่อเลย
เฮ้ยฉันตื่นเต้นชะมัดเลยแบบเพื่อน
ท่านครับได้เวลาแล้วนะครับท่าน
ทำยังไงดีอ่ะมือไม้สั่นหมดเลยอ่ะ
รู้แล้ว ดูคอกันโอ้โหเสียงโอเคเตรียมพร้อม เอาละ ทุกท่านฟังทางนี้ณบัดนี้ต่อไปจะเปิดการแข่งขันโชว์ความสามารถเพื่อที่จะมาเป็นทหารของเมืองเอลดาเรียเราพร้อมนะ
เฮ้ยพระราชาพูดน่ะ โอ้โห เท่เนาะ ดูดิ
โอ้โหหน้าตาหล่อใช่เล่นเลยเหมือนพ่อมันไม่มีผิด
เฮ้ย เมื่อกี้พระราชาพูดถึงพ่อใครหรือเปล่า
โทษทีหลุดไป
คงไม่ใช่เราหรอกมั้งเอาละแม่ครับ
เอาละ
ผมจะทำให้แม่ภูมิใจ
เตรียมพร้อมให้ดีนะ
เอาละ
อุปกรณ์อะไรให้เรียบร้อย
เริ่มกันได้เลย มา
โอเค โอ้ยเมื่อกี้ไม่ยอมบอกกันเลย
ท่านครับท่านลืมบอกไปว่ากฎของการโชว์ความสามารถนี่ต้องนำอาวุธจริงๆเข้ามาด้วยนะครับแต่ไอเด็กนั่น
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกกรณีพิเศษฉันอยากดูไอเด็กนี่ซะหน่อย
อ๋อ ได้ครับท่าน โอเคครับ
เอาละ ดูสิว่ามันจะเป็นยังไง จะเหมือนพ่อมันไหม ถ้าไอเด็กนี่มันได้เชื้อพ่อมันมาจริงๆแล้วก็ มันต้องทำลายหุ่นตัวนี้ให้พังก่อนใครแน่นอน เอาละ
เออหน้าตา
พร้อมประจำที่คงรู้กฎกันแล้ว
ครับ ครับผม
ไปไป
ไป
เออ
เอาทางไหนอะ
เอา รู้ทางไหมนะ
ทาง ทางไหนอะ
โอ้ยมาถึงก็โชว์โง่เลยสงสัยผิดหวังในงานนี้
เอาทางนี้
รู้งานไป ต่อไป assassin
ตื่นเต้น ฮะ Assassin เหรอ
ครับครับผมเดี๋ยวโอเค
อ๋อ
โอเคครับทางขวาโอเค
โอ้
ครับผม
โอเค เฮ้ยตื่นเต้นชะมัดเลย
ตื่นเต้น
Assassin
พร้อมนะ
โอเค
เอาละพร้อม
ในเมื่อประจำที่กันแล้ว เอาละ ไปพร้อมลุย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้โห ไม่ใช่ใครด้วยทำอะไรอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นได้ไงอ่ะ
แกทำอะไรของแกเบรฟ
ฉันไม่รู้ว่าอยู่ดีๆมันก็ระเบิดเฉยเลยอ่ะ
แกทำอะไรอ่ะ
โอ้โห ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ฉันงงว่ะ
พระเจ้าช่วยกล้วยตากเอลเดเลีย
นี
ระเบิดเลยเหรอ่
ฉันชนะเหรองงอะเนี่ย
เบรฟไว้ มาหาข้าที่ปราสาท
ครับฝ่าบาท ข้าไว้ไม่ผิด กระหม่อมเบรฟไว้ คารวะฝ่าบาท
ที่ข้าเรียกเจ้ามาเพราะว่าเจ้าได้ผ่านการ
ข้าไม่รู้เรื่องฝ่าบาทอยู่ดีๆมันก็ระเบิดขึ้นมาเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องนี้สักหน่อยที่ข้าเรียกเจ้ามาน่ะ
ครับ
โอ้ยเอายืนขึ้นก่อนยืนขึ้นก่อนเอายืน
ครับฝ่าบาท แล้วเรื่องอะไรเหรอครับที่ท่านเรียกข้ามา
ที่ข้าเรียกเจ้ามาที่นี่ก็เพราะว่า เจ้าผ่านแล้วเจ้าได้เป็นทหารของเมืองเอลดาเรแล้วยินดีด้วยนะ Brave White แล้วก็อย่าลืมไปเปลี่ยนชุดให้มันดูสวยงามสวยงามด้วยนะ
ท่าน โอ้โอ้โหขอบคุณครับฝ่าบาทขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ พาเขาไปห้องเปลี่ยนชุดซะนะแต่งตัวให้หรูๆหน่อยไป
อ๋อเจ้า Brave White ต้องเป็นลูกศิษย์ของข้าเท่านั้น โอ้โห ชุดนี้เท่ชะมัดเลยแฮะ หล่อมากๆเลย เดี๋ยวเอาไปอวดแม่ดีกว่า ไม่อยากจะเชื่อ ว่าเราจะได้เป็นทหารของเมืองเอลดาเรีย พระราชวังข้างในนี่สุดยอดจริงๆเลยนะเนี่ย สวยงามมากๆเลย
พวกแกไม่มีอะไรทำกันหรือไง แยกย้ายกันได้แล้วไปไปไป
ทำไมเดี๋ยวแกเป็นใครเดี๋ยว
เฮ้ยไปสิโอ้ย
นี่ยอมเลยโอ้โหแม่ไม่สั่งสอนอ่ะ ฮะ
เบรฟ
เอ๊ะ
เฮ้ยเบรฟ
ใครเรียกเอ้า
เบรฟ
assassin นี่
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเบรฟ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ assassin
ก็บ้านแม่ของเจ้าอะถูกปล้นอีกแล้ว แถมครั้งนี้ไม่ใช่ธรรมดาด้วยนะ ไฟไหม้ด้วยล่ะ
ฮะ ว่าไงนะไฟไหม้เหรอเฮ้ยแม่ แม่แม่ แม่แม่
ทางนี้
แม่ แม่ แม่แม่แม่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรลูกไม่เป็นอะไร
แม่ไม่โดนมันทำร้ายใช่ไหมแม่
แม่ไม่ได้เป็นอะไร
ตรงไหนไม่มีใช่ไหมพวกมันเอาอะไรไปอีกพวกมันขโมยอะไรไปแม่
พวกมันไม่ได้ขโมยอะไรพวกมันแค่มา เปิ
เอ้ย ฮะ
ดกล่องสมบัติของพ่อ
กล่องสมบัติพ่อเหรอ เฮ้ย ทำไมนะทำไมต้องมายุ่งสมบัติของพ่อด้วย แม่แม่อยู่นี่นะ พวกมันไปทางไหน
พวกมันไปทางขึ้นเขาอะ
นำทางไปเลย
โอเค เบรฟ
ฮะ
เดี๋ยว
อะไร
เจ้าขึ้นไปตรงเนี้ยเจ้าไปคนเดียวนะเดี๋ยวฉันจะหาคนมาช่วยแม่เจ้าเองไม่ต้องห่วงนะ
โอเคขอบใจมากนะ
ระวังตัวด้วยล่ะ
เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ฮะ แกเป็นใครอ่ะ แกทำอะไรเนี่ยฮะฉันรู้จัดการโจรที่เผาบ้านแกยังไง แล้วทำไมต้องฆ่าก็ด้วยล่ะฉันไม่ต้องการแบบนี้ซะหน่อยอ่ะฮะ ทำไมตกใจไป มาร่วมมือกับฉันเถอะ เราจะได้ครองโลกด้วยกันไงฮะธนูนั่น แกเองเหรอที่เป็นคนยิงใส่แม่ฉันน่ะ ฉันจะไม่เข้าร่วมกับแกไม่ให้อภัยกับแกเด็ดขาด อย่าอยู่เลยเจ้าตัวประหลาดเฮ้ย ไปไหนแล้ว ฝากไว้ก่อนเถอะ
ทุกคน มาช่วยกันหน่อยเร็วบ้านของเบรฟไฟไหม้นะฮะมาช่วยกันหน่อยละ เร็ว
ฮะ
ฝนตกเหรอ
ฮะเอ๊ะ ฮะ ฝนตกเหรอ เอ๊ะ ขอบคุณนะครับพ่อ ขอบคุณนะครับสำหรับฝน
ฝนตก โอ้โชคดีจังเลยนะไฟก็ ไม่ไหม้แล้วสิ
แม่ แม่ครับ แม่
ฮะ
ผมกลับมาแล้วแม่
จ้า
แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร
ผมสัญญานะผมจะอยู่กับแม่ตลอดไปเลยล่ะรู้ไหมครับ ผมอ่ะเป็นทหารแล้วนะดูสิ ชุดเท่ไหมล่ะแม่
เท่จัง
เห็นไหม เนี่ยดูดาบนะเดี๋ยวผมเอาดาบให้ดูเนี่ยดาบเงามากเลยอ่ะดูสิ <laughs> ผมรักแม่นะ วันแม่แล้ว อย่าลืมอยู่กับแม่ด้วยนะครับ
โอ้ย เฮ้ย เสียงกรีดร้องอะไรเนี่ยฮะเอ้ยเออ
สวัสดีเฮนรี่
เอ้ย เออ
แหมไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เอ้ย
แก่ขึ้นเยอะเลยนะเราอะ
เอ้ยส
อะไรอะไร
คริปเอ้ย
เรียกให้มันถูกๆหน่อย
แก
ฉันขอลูกสาวไปจองจำอยู่ในคุกทะเลทรายแล้วกันนะ
ฮะ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ลูกสาวฉัน เกรด ไม่นะ เฮ้ย ทหาร นำตัวเบรฟกับแอสซัสซินมาหาข้าที ทหาร
เบรฟเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไรอีกแอสซัสซิน ฮะมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยอ่ะ
ฟังก่อนสิ
เอ๊ะ
กษัตริย์ต้องการพบตัวเราด่วนเลยนะไปเร็ว
ฮะ
ฟังนะที่ข้าเรียกเจ้ามาทั้งสองคนนี้ข้ามีภารกิจให้ทำก่อนอื่นเลยเบรฟ
ครับฝ่าบาทกระหม่อมยินดีรับใช้ มีอะไรสั่งมาได้เลยครับท่าน
พ่อของเจ้า ก่อนตายพ่อของเจ้าได้ฝากอันนี้ไว้ให้เจ้า และนี่คือ สมบัติของไนท์วอริเออร์ที่สืบต่อกันมายาวนาน
สมบัติของพ่อข้าเหรอครับพ่อของข้าไม่เคยให้อะไรกับข้าเลย
ใช่ซะที่ไหนเล่า พ่อของเจ้าฝากไว้กับข้าต่างหากล่ะเอารับไป
ครับฝ่าบาท ขอบคุณครับ
ดาบเล่มนี้คือดาบ Knight Warrior มองดูเผินๆมันอาจจะเป็นดาบธรรมดา แต่ถ้าผู้ใช้เป็นลูกหลานของ Knight Warrior จริงๆแล้วก็ ดาบนี้จะแสดงพลังออกมาให้เจ้าได้เห็น ข้าไม่รู้หรอกนะว่าพลังนั้นจะเป็นยังไง แต่เจ้าจะรู้เองก็ต่อเมื่อใช้มันในทางที่ถูก และนี่เป็นสิ่งที่พ่อของเจ้าได้มอบไว้ให้เจ้า ก่อนที่เขาจะจากไป นี่คือภารกิจของเจ้า ช่วยลูกสาวของข้ามาให้ได้ นั่นคือภารกิจ ก่อนอื่นเจ้าต้องฝึกก่อน